นี่จะเป็นต้นเชอรี่นะครับ ปลูกได้ประมาณ จะสองปีแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าต้นนี้ก็มีลูกแล้วครับท่านผู้ชม ต้นเล็กๆเองครับ นี่มีลูกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ลุงหยกจะกิน ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ต้นเล็กนะครับท่านผู้ชม รสชาติ เปรี้ยวนะครับ อมหวาน อร่อยครับผม มา เรามาดูอีกต้นครับ ครับต้นเล็กครับท่านผู้ชม ต้นเล็ก แดงเลยครับ นี่ครับคนใหม่ครับผม มาจากบ้านมาจากไทยนะครับ มาชิมชิมให้ดูหน่อยครับ ครั้งแรกใช่ไหม
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับ มาจากไทยนะครับ ใหม่ๆสดๆนะครับ กินเชอรี่ครั้งแรก อร่อยวะ อร่อยไหม
แซ่บแล้ว มันมัน
นี่นี่มีอีกลูก
นี่เพิ่นเก็บไปแล้ว
ยังไม่เก็บนะครับ ยังไม่พอเก็บก็ต้องเข้าปีที่สามค่อยเก็บ ปีนี้ ปล่อยให้นก ปล่อยให้กากิน นี่นี่ลูกหนึ่ง ตัวนี้ก็มีลูก โอ้สองลูก อร่อยวะ
แซ่บแล้ว
นี่นี่นี่ ครับ ไป สองลูก รสชาติเป็นไงบ้าง
หวานครับ
หวาน อมเปรี้ยวเนาะ
ครับ
ประมาณนิดนึง แต่ว่าหวานหวานมากกว่าเปรี้ยวนะครับท่านผู้ชม นี่นี่ลูกหนึ่งนี่ เดี๋ยวกินให้หมด <laughs> อร่อยอยู่นะผมว่า อร่อยอยู่ เชอรี่นะครับท่านผู้ชม สายพันธุ์นี้ไม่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 ทราบเหมือนกันครับ น่าจะลันเย่ ลูกหนึ่ง ปล่อยไว้บนต้นก็ไม่ดี เดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อรานะครับ ถ้ามันสุกมาแล้วก็มันเน่ามา ก็จะเป็นเชื้อราจากต้นก็ ทำให้ต้นไม่อายุไม่ยืนนะครับท่านผู้ชม โอเค นะครับ ตอนเช้าก็จะทำการถางหญ้านะครับ ถางหญ้าเสร็จก็เก็บนะครับเชอรี่โอเค